ด และข้อปฏิบัติดำเนินถึงซึ่งความสิ้นไปแห่งทุกข์โดยชอบ อันเป็นเครื่องเบื่อหน่ายอันประเสริฐ นี้ปัญญาโดยปริยายเบื้องต่ำ ปัญญาโดยปริยายเบื้องสูง คือพระองค์ทรงแนะนำว่า ภิกษุในธรรมวินัยของพระตถาคตเจ้านี้ เป็นผู้รู้ชัดว่านี้ทุกข์ นี้เหตุเกิดทุกข์ นี้ความดับทุกข์ นี้ข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ รู้ชัดในสัจธรรมทั้งสี่นี้ พระเดชพระคุณหลวงพ่อวัดปากน้ำ พระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร ได้แสดงพระธรรมเทศนา เรื่องศีลทั้งสามประการ มีเนื้อความดังต่อไปนี้ อธิศีลสิกขาสมาทาเน อธิจิตตสิกขาสมาทาเน อธิปัญญาสิกขาสมาทาเน อัปปมาเทนะ สัมปาเทสามาติเอวันหิโนสิกขิตพันติ ณ บัดนี้อาตมภาพจักได้แสดงธรรมิกถา แก่โดยศีลทั้งสามประการ ซึ่งสมเด็จพระบรมศาสดาจารย์ทรงประทานเทศนาเรียกว่า อธิศีล อธิจิต อธิปัญญา ทั้งสามประการ นี้เป็นศีลทางพุทธศาสนาต้องประสงค์ แม้นศีลตั้งแต่เป็นศีลต่ำลงไปกว่านี้พุทธศาสนาก็นิยมยินดี พระศีลสมาธิปัญญาทั้งสามประการ ได้แสดงมาแล้ว ศีลโดยปริยายเบื้องต่ำ ประสงค์เอาศีลห้าประการ ศีลโดยปริยายเบื้องสูง ประสงค์เอาปาติโมกขสังวรศีล และบริบูรณ์ด้วยมารยาทและโคจร เห็นภัยทั้งหลายสมโทษแม้นมีประมาณน้อย สมาทานศึกษาอยู่ในสิกขาบทบัญญัติน้อยใหญ่ทั้งหลายเป็นศีลโดยปริยายเบื้องสูง สมาธิโดยปริยายเบื้องต่ำ พระองค์ได้ทรงแนะนำว่า อริยสาวกในธรรมวินัยของพระตถาคตเจ้านี้ เป็นผู้สละอารมณ์ทั้งสิ้นหลุดขาดจากใจ ถึงซึ่งความเป็นหนึ่งของใจได้ นี้สมาธิโดยปริยายเบื้องต่ำ สมาธิโดยปริยายเบื้องสูงทรงแนะนำให้ดำเนินถึงปฐมฌาน ทุติยฌาน ตติยฌาน จตุตถฌาน เมื่อเข้าฌานใดฌานหนึ่งได้ เรียกว่าสมาธิโดยปริยายเบื้องสูง ปัญญาโดยปริยายเบื้องต่ำ พระองค์ได้ทรงแนะนำว่า อริยสาวกในธรรมวินัยของพระตถาคตเจ้านี้ เป็นผู้ปฏิบัติถึงซึ่งความเกิดขึ้นและความเสื่อมไป รู้ความเกิดขึ้นและความเสื่อมไปชัด และข้อปฏิบัติดำเนินถึงซึ่งความสิ้นไปแห่งทุกข์โดยชอบ อันเป็นเครื่องเบื่อหน่ายอันประเสริฐ นี้ปัญญาโดยปริยายเบื้องต่ำ ปัญญาโดยปริยายเบื้องสูง คือพระองค์ทรงแนะนำว่า ภิกษุในธรรมวินัยของพระตถาคตเจ้านี้ เป็นผู้รู้ชัดว่านี้ทุกข์ นี้เหตุเกิดทุกข์ นี้ความดับทุกข์ นี้ข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ รู้ชัดในสัจธรรมทั้งสี่นี้ พระเดชพระคุณหลวงพ่อวัดปากน้ำ พระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร ได้แสดงพระธรรมเทศนา เรื่องศีลทั้งสามประการ มีเนื้อความดังต่อไปนี้ อธิศีลสิกขาสมาทาเน อธิจิตตสิกขาสมาทาเน อธิปัญญาสิกขาสมาทาเน อัปปมาเทนะ สัมปาเทสามาติ เอวันหิโนสิกขิตพันติ ณ บัดนี้อาตมภาพจักได้แสดงธรรมิกถา แก่โดยศีลทั้งสามประการ ซึ่งสมเด็จพระบรมศาสดาจารย์ทรงประทานเทศนาเรียกว่า อธิศีล อธิจิต อธิปัญญา ทั้งสามประการ นี้เป็นศีลทางพุทธศาสนาต้องประสงค์ แม้นศีลตั้งแต่เป็นศีลต่ำลงไปกว่านี้ พุทธศาสนาก็นิยมยินดี พระศีลสมาธิปัญญาทั้งสามประการ ได้แสดงมาแล้ว ศีลโดยปริยายเบื้องต่ำ ประสงค์เอาศีลห้าประการ ศีลโดยปริยายเบื้องสูง